สนุกนะ ว้าว เราเห็นกระต่ายอยู่บนพระจันทร์ในดวงนี้
อืม
เยอะมาก เสียหายไปด้วยมันก็ขึ้นมาใหม่ได้
อือหือ ทีแรกใช่ไหม
สวย
พี่เกลอ่ะก็อยากจะมีรูหูที่สวย เพราะว่าเห็นเพื่อนเขาใส่ต่างหูก็สวยจังเลย และทีนี้พี่เกลก็เลยแบบว่า เออ เดี๋ยวฉันจะลองเจาะเองดีกว่า ก็นึกไอเดียเนาะ ทำยังไงเนาะ ก็เลยไปเปิดใน YouTube ดู อ๋อ เขาเจาะอย่างนี้นี่เอง ใส่ถุงมือ ฆ่าเชื้อ มีเข็ม ไอเราก็โอ้เข็มก็ไม่มี ทำยังไงดีเนาะ ก็เลยขอพี่สาว พี่ขาวันนี้ขออนุญาตหยุดนะคะ ไม่ขายไข่ช่วยนะคะ จะไปซื้อเข็ม
ไม่ไม่เพราะเพราะต้อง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 อุ้มน้องก่อนแล้วก็พี่เขาก็ยืมไปไงเหมือนเดิม
เดี๋ยวขออนุญาตพี่สาวก่อน แล้วทีนี้พี่เกลก็ไปซื้อมาเนาะ ไปซื้อเข็มมาเตรียมเรียบร้อย เออ
แล้วก็แล้วก็แต่ว่า
แล้วพี่สาวก็บอกว่าพี่สะใภ้พี่สะใภ้บอก กำลังจะเจาะเลยนะ ใส่ถุงมือใส่อะไรเรียบร้อยใช่ไหม พี่สะใภ้บอก เกล มาอุ้มหลานให้หน่อย ไอเราก็โอ๊ยอีกแล้วกำลังจะเจาะหูเลย ทีนี้ก็มาอุ้มหลาน อุ้มหลาน อุ้มน้องไอซ์ให้ อุ้มไปอุ้มมาทีนี้ ทีนี้ ก็
อี อี
อีทอีกแล้วอีท
อี
ไม่ใส่กางเกงในทำไมอีทอีท แล้วทีนี้เอ่อพออุ้มหลานเสร็จ
อี อี
พออุ้มหลานเสร็จ หลานก็หลับทีนี้หลับไป ทีนี้พี่เกียวก็เตรียมตัวแล้วจะมาเจาะเดินเข้ามาในห้อง เปิดประตูแฟบขึ้นมา เข็มหาย เอ้า อยู่ดีๆเข็มก็หายหายไปได้ยังไงเนี่ย เข็มหายทำยังไงดี
อี
เดิน เดินไปหา
เอ๊ะเอ๊ะ
แอนแอนแอนอีกแล้ว เดินไปหาพี่สะใภ้บอกโอ้ยืมเข็มมาเย็บกางเกงให้หลานกางเกงมันเป้าแตก ไอเราก็โอ้ย เอาไปเย็บงั้นมันก็ติดเชื้อสิเอาไปใช้แล้วพี่เกลก็อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยว ไปซื้อเอาใหม่ก็ได้ ก็เลยบอกเออ จะไปซื้อทีนี้ ก็โทรเรียกวิน
เอ๊ะเอ๊ะ
แอดอีกแล้ว <laughs> โทรเรียกวินนะเหรอ ฮัลโหลวินพี่วินค่ะมารับหน่อยค่ะจะไปหาคุณหมอค่ะซื้อเข็มค่ะ พี่วินก็แอดแอดแอดมาบูจอดเอียด
เอ๊ะอันนี้เอ๊ะเอ๊ะ
แอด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 อีกแล้วแอดแอดอีกแล้ว
เอ๊ะ
จอดเอียดเอียดเอียดอ้าวจะไปไหน
เอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> จะไปไหนเหรอเอาจะไปซื้อเข็มที่ร้านยาค่ะ พี่วินก็พาไปขึ้นขึ้นน้องขึ้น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 เออขึ้นปั๊บกอดเอวปั๊บ หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่แบบนี้ พี่วินก็พาเลี้ยวซ้าย
ซ้ายขวา
เลี้ยวขวา แล้วก็โค้ง เบรก ไฟแดงป่ะนี่ จอดไฟแดงปุ๊บป่ะนี่ตำรวจเดินมาไอ้น้องทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก เราก็โอ๊ยตายแล้วพี่คะหนูเป็นผู้โดยสารค่ะจะไปซื้อยาจะไปหาคุณหมอก็เลยไม่ได้ใส่ไม่ได้ ต้องใส่หมวกกันน็อกนะเพราะว่ามันอันตรายถ้าเธอไม่ใส่หมวกกันน็อกเธอล้มหัวฟาดพื้นมีสิทธิ์สมองไหลเลยนะฮะจริงเหรอคะคุณตำรวจอ้าวฉันปรับเธอ ฉันปรับเธอหนึ่งร้อยบาทโห โดนค่าปรับไปหนึ่งร้อย ไอเราก็ถือเงินมาน้อยซะด้วยสิ ทำยังไงดี
ให้เขาหมดเลยนะ
เออก็จ่ายค่าปรับยืมพี่วินอีกทีเนี้ยพี่วินยืมตังก่อนได้ไหมหนูเอาตังมาน้อยเดี๋ยวไม่พอค่าเข็มคุณตำรวจ ก็เอาเงินหนูไปแล้วร้อยหนึ่งเสียค่าปรับพี่วินว่าเออไม่ได้ไม่ได้อ้าว งั้นให้ยืมนะหยวนหยวนขากลับค่อยคืนเออค่ะพอพอพี่เกลไปซื้อปุ๊บ ซื้อเข็ม ปึ๊บซื้อเข็มออกมาเรียบร้อยทีนี้ พี่สาวโทรมาอีกไอ้ น้องเอ้ย ซื้อตำบักหุ่งปิ้งไก่มาให้แน่คนนะ อ้าวข้าวเหนียวน้ำเด้อโอเคค่ะโอเค ก็ซื้อมาให้ข้าวเหนียวก็หมดไปหกสิบบาท โอ้ยตังเท่าไหร่แล้วเนี่ย ร้อยแปดสิบอ่ะ ร้อยแปดสิบเหลือตังยี่สิบบาทกลับทีเนี้ย เหลือตังอยู่ยี่สิบบาทก็นั่งวินกลับอูดแอดเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา โอ้ย
ถ่ายอะไรเหรอ
ดาวนี่ค่ะ ทีนี้ก็ไปละไปไปไปเรื่อยๆ เอ้าพี่วิน ทำไม พี่วินไม่จอดบ้านหนูล่ะ เอ้า พี่ก็ลืมเนาะ ก็ไม่บอกว่าจอดตรงไหน ทีนี้พี่วินก็มาจอดตรงสะพานลอยนะ พี่เกลก็เดินลงมาแป๊บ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 เดินลงมา โอ้ย
พี่วินหายหรือเปล่า
พี่วินก็เอาตังค์ปุ๊บก็ปิดอ่านหายวับไปเลย พี่เกลก็ โอ้ยวันนี้ก็เสียค่าปรับอีก โอ้ยตายแล้ว ก็มาเห็นทีนี้ มาเห็นเด็กน้อยนั่งขอทานอยู่ใต้สะพานลอยโอ้ยทำไมมันน่าสงสารจังเลย เด็กน้อยคนนี้ มองไปทางซ้าย ก็ลุงขาขาด มองไปทางขวา ก็เด็กน้อย มองไปข้างหน้า ก็ลอตเตอรี่ โอ้ย พี่เกลก็หันไปซื้อลอตเตอรี่ก็น่ากลับ